นี่เรียก
ไหนเป็นไงเป็นดีดีดีแนว
โดดีดลง
อ่า
เรมีก็ดีดขึ้นดีดลง โดเรมีเรมีซอนเลซอนเลมีซอนมีลา
หมายความว่าเขาต้องโดนตัวนี้ปุ๊บนิ้วเขาต้องรุดน้ำเลย
โดนเลื่อนมือ แม่นครับนิ้วชี้ก็ต้องเลื่อนมาสั้นคันคันเฮ็ดจั่งซี้บ่ทันครับ
แต่ อ่า
มันก็สิบ่ถนัดมันสิใช้นิ้วนิ้วก้อยแม่นครับเราต้องเลื่อนเลื่อนเลื่อนนิ้วชี้เราเนี่ยครับมาไปเลย
อืม บ่ทัน
โด เรนี่ต้องดีดขึ้น
อ่า
ครับ โดดีดลงเรดีดขึ้น
อ่า
ครับโดเรมีเรมีโดเรมีเรมีโดเรมีเรมีซอนเลซอนเลมีซอนมีลาซอนนี่ต้องใส่นิ้วนาง
อันนี้อันนี้ค่อยทันมันบ่
นิ้วก้อยแม่นค่อยค่อยสิทันครับ คันคันช้าๆก็เรมีเรมีโดเรมีเรมีซอนเลซอนเลมีซอนมีลา มันก็สิเร็วขึ้นเราก็ฟักโดเรมีเรมีโดเรมีเรมีโดเรมีเรมีซอนเลซอนเลมีซอนมีลาโดเรมีเรมีโดเรมีเรมีโดเรมีเรมีซอนเลซอนเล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 
อืม อ๋อ
มือบ่ไป
อาจารย์มองมองนี่เขายำเขายำเทียโดนจากจากจากเทีย
แล้วแล้วแต่เราครับ แต่ก็อยู่ประมาณก็สองสามเที่ยพอดี ซอนเลซอนเลดีบ่ครับ
เนี่ยเนี่ย มองมองแต่
นี่ครับซอนเลซอนเล
บ่เนี่ยมองนี่ไหมมองแต่เด้เด้เด้อย่าบิกอย่าบิก เอาดีบัดนี้ เนี่ยเขาเขาสิได้ไปเลย
เลลาเลทีเลลาเลทีเลลาเลทีเลลาลาเลทีประมาณสามสี่เที่ยสี่เที่ยที่พอดี
จากเทีย อ๋อ
ลาเล ลาเลทีเลหนึ่งเลทีเลสองเลทีเลสามเลทีเลลาลาเลสองทีเลสี่ก็ที่หาไปเลย
อ๋อ
เล ทีลาเลทีครับเลลาเลทีเลลาเลทีเลลา
นี่คือเทคนิคมัน
ประมาณนี้นะครับ
อ๋อ